ส่งมาแต่ไสเด้บาดนี่
มาแล้วมาแล้วบาด
มาแล้วพี่น้อง
มาเนาะ
โอ้
ถือเสียบถือหยังมาวันเนาะ
ตกใจเบิดข่อยกินนี่ฮือๆว่ะ
สบายดีเด้อเนาะสบายดี
มาแต่ไสน่ะบ่สิ
โอ้ยมาแต่หัวซับกิโล
ครับกิโลเพราะว่ามันสบายแท้
ได้บ่
ได้อยู่บ่
ได้จักโตน่ะ
โอ้ยไปส่งเขาเดี๋ยว
ไปส่งเขาแน่
ส่งให้น่ะ
มันแม่นบ่คือ
คือบ่มีขี่จิโร่
ฮะ
กระตุกไม้บ่ตัวนี้กระตุกไม้บ่
เบิ่งบ่เบิ่ง
ใหม่แด้
เอาให้เพิ่นก่อนแท้เอาของบำรุงให้เพิ่นก่อน
พี่น้องเอ้ยเนาะนั่ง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 
เอานั่งเอาลมกันก่อนเนาะมื้อนี้มีเวียกน้ำเจ้าแล้วบ่สิงเอ้ย
ส่งมาแต่ไสเด้บาดนี่
มาแล้วมาแล้วบาด
มาแล้วพี่น้อง
มาเนาะ
โอ้
ถือเสียบถือหยังมาวันเนาะ
ตกใจเบิดข่อยกินนี่ฮือๆว่ะ
สบายดีเด้อเนาะสบายดี
มาแต่ไสน่ะบ่สิ
โอ้ยมาแต่หัวซับกิโล
ครับกิโลเพราะว่ามันสบายแท้
ได้บ่
ได้อยู่บ่
ได้จักโตน่ะ
โอ้ยไปส่งเขาเดี๋ยว
ไปส่งเขาแน่
ส่งให้น่ะ
มันแม่นบ่คือ
คือบ่มีขี่จิโร่
ฮะ
กระตุกไม้บ่ตัวนี้กระตุกไม้บ่
เบิ่งบ่เบิ่ง
ใหม่แด้
เอาให้เพิ่นก่อนแท้เอาของบำรุงให้เพิ่นก่อน
พี่น้องเอ้ยเนาะนั่ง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 
เอานั่งเอาลมกันก่อนเนาะมื้อนี้มีเวียกน้ำเจ้าแล้วบ่สิงเอ้ยมื้อนี้
เอาแนวบำรุงให้ก่อน กินอยู่บ่คาราบาวนี่หรือกินแต่เอ็มร้อย
คาราบาวก็กิน
เออ
กิ
กินเนาะเออแต่กาแฟยังดี
ว่าสั่นอีก
โอ้ลมแตกเด้อ
ลูกก้นได้เนาะ
ลองลุกก่อน
ฝาลุกเด้ เอาพี่น้องเนาะกลับทักทายสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุขคนพี่น้องเนาะฝั่งลาวฝั่งไทยต่างๆประเทศพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวชาลี ชาเนลอีกแล้วพี่น้องเนาะพบกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวสิงห์เรากลับมาแล้วพี่น้องเอ้ย ใช้กินนี่ใช้ได้เท่าไรเงินขายกิโลนะบ่าวสิงห์ขึ้นขายกิโลได้เท่าไร
เออบ่สิ
เอาติดระเบิดให้เพิ่นเอา
เอาเอาเฮ้ยน่ะ
โอ้ติดเหล้าผ้าเลยเนาะ
ได้50โตกิโลน่ะ
เราเลือกได้50ตัวที่สองอีก50
พอดี100แล้วมื้อนี้
เออได้จักพันแล้วบัดนี้ได้พัน
เอาให้เขาเจ้ากินอยู่ในงาน
เออให้เพิ่นกินซื่อ
งานเพิ่นสั่ง
ใจดีแท้นี่เนาะให้เขาเจ้ากินเลย
บ่ได้ขายดิ
บ่ขาย
เออ
ขายแล้ว
ล้างหรือว่าเราล้างขวดมันได้แจ็คบ่ไปส่งได้ไปล้างขวดไหมบ่
กระตุกตัวใหม่ได้เรา
วานนี่ได้จากโตวานนี่
ว่าใน40ปลายโต
40ปลาย
เออ
ไปส่งให้ไผน่ะบ่สิ
อยู่ในโรงงานใหญ่
เอางานใหญ่อีกล่ะ
มีแต่ไปช่วงนี้เนาะบ่สิงเนาะคันได้เนาะ
ถือว่าได้ขายง่ายที่สุดนะบ่ได้กันเนาะ
เพิ่นสั่งที่เพิ่นบอก
เพิ่นสั่งเพิ่นบอกเนาะ มันข่อยคิดว่าสิบ่พ้อเจ้าพุ่นแล้วบ่นี่ พากันฮวนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ สิพ้อว่าสิงอยู่บ่น้อมื้อนี้ว่า มาโลดบ่เห็น ไปทางใดเด้บาดนี้ว่า ก็พอดีมาก็พากันมา จุดที่ว่าเราเคยมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
มาแล้วก็พอดีเพิ่น ย่างมาเองเลยพี่น้องเห็นแล้วก็มาเนาะบัดเลยคันว่าจุดที่เราอยู่
แม่น
<laughs> พากันจอดรถจอดหยังไว้สิเต็มอยู่แถวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าเห็นรถซุมข่อยบ่ว่าจริง
บอกตีเข้าไปนั่นซื้อ
ฮะ
ไป ถ่ายเจ็บท้อง
เออ
เห็นบ่ชุมข่อยอยู่ในนี่นะ
เห็นแต่แนวมาแต่หัว
แนมาแต่โรงงานฟู
เอาว่าพอดี
โอ้ เราเนมาแต่บ่ได้
เออ
แนวโอ้ย่างมาแต่พูดเลย
บ่
อ๋อ
นี่ยินบ่เสียงบีบแตรรถซะ
มันยังในธงล่ะ
บ่ได้ยินเลยหมุนป่า
เออ
มันยังในธงน่ะบ่สิ
เบิ่งดูหาติ
มันหนักบ่เฮ้ย ฮะ
โอ้ยวิทยุ
วิทยุ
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 อ๋อ
วิทยุรอไปนำฟังเพลงไปนำ
มักม่วน เออ
คุณจิรอพร้อมพอดนำ
มักม่วน มักม่วนได้เราก็พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ว่าที่ไปเปิดอันเพลงแล้วก็เต้นไปนำผู้เดียว
หาอาบน้ำอาบในเด้อ อาบน้ำแต่งตัวหล่อๆเลยบัดนี้ได้
ช่วยเพิ่นมาได้เนาะ
สิไปนิมนต์ครูบาเพิ่นมาได้บัดนี้ได้บ่สิงเอ้ย มาเฮ็ดพิธีอยู่เฮือนเจ้าหั่นแหล้ว ตอนแรกก็คันบ่เห็นบ่สิงก็ห่วยเฮาทางเฮาก็ เฮ็ดบ่แล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ได้คือเก่า
แม่นแหละ
เพราะว่าเครื่องของคือมื้อนี้ก็ทางบ่สิบ่
บ่แอน
บ่แอแล้วก็เตรียมมาเบิดเลยเนาะ
ทางครูบาก็นิมนต์ไว้แหละ
มันก็นิมนต์ไว้ได้แต่
บ่เห็นบ่ซิงนี่ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดกับผู้ใดแล้วบาดนี้
ยากแล้วเนาะ
ยากแล้วเจ้าของเฮือนผัดผู้นี้เนาะ
<laughs> มีแต่ผู้ใดไปรอถ่าอยู่เฮือนอยู่ชานให้เพิ่นนิมนต์เพิ่นมาเฮ็ด พิธีให้แล้วก็แล้วเฮาก็ไปส่งเพิ่นเนาะ
แม่
แม่น
ไปรับเพิ่นบ่เฮาต้องไปรับเพิ่นมีรถเพิ่นบ่หรือว่าเราต้องไปรับเอา
ไปหับเพิ่นนี่แหละ
อืม
มีแต่ว่าให้บ่ซิงเมื่ออาบน้ำอาบน้ำอยู่เฮือนเนาะ
อาบน้ำถ่าอยู่เฮือนเด้อ
แต่งตัวหล่อๆนี่ได้
บ่ค่อยอยู่ได้อยู่บ่แม่นว่าบ่นั้นได้เนาะ
แม่นแหละ
บ่แม่นว่าบ่อยู่ได้บ่เนาะ
ต้องอยู่แหละ ผมบ่อยู่บ่ได้เดะ
คักแน่เด้อบ่สิงเอ้ยเนาะชุมข่อยมาหาบ่สิงบ่สิงอีกชั่วโมงอีกแล้วชุมข่อย
<laughs> เพราะว่าครูบาเพิ่นสิมาเนาะ
แม่
เฮาก็นิมนต์เพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
มีแต่ติดตามเบิ่งบัดนี้
ว่าง่ายๆก็เฮ็ดให้มันสุดเนาะบ่แซ่นเนาะ
นี่แม่นแล้วตอนนี้ก็เวลาก็เที่ยงแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่
เที่ยงครึ่งแล้ว
จักหน่อยก็ฮอดได้เนาะ
เที่ยงครึ่งเอา
พอดีแล้วได้นี่เนาะ
อือ
ช่วงบ่ายพอดีเลย
ช่วงบ่ายๆก็พอดี
เพื่อ โตกลับไปกลับมา
มื้อนี้แหละอั่นบ่าวสิงสิถือละมุนสิสะเดิดสะเดิงอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> ไปตำถิ่นตำอินนะมื้อนี้
เล่นยามเนาะบ่สิงแม่เนาะ บ่บึกทึกแม่นบ่ <laughs> อืม
จานในเฮือนเราก็ยังมีที่น้องบ่สิงเนาะมีเลยเนาะ
ฮะ
ต้องให้บ่สิงไปล้างจานไว้นี่สี่จานพุ่นนี่
จาน
จานถ้วยบ่วงหั่นแหละ
เออมีอยู่
แบบว่าเฮาสิเอาแต่งขันหาให้เพิ่นน่ะนะ
มีจานมีอยู่เพราะว่าเฮาตอนนั้นเขาบ่ได้เก็บเมื่ออย่างหรอกเก็บ จะไปล้างไว้แล้วก็ ล้างไว้
คือเจ้าอัน เข้าไปนิมนต์เพิ่นกับซุมเบาชาลีได้บ่หรือว่าให้ข้อยเข้าไป
โอ้ยไปนำกันแน่เนาะข่อยบ่ได้ฮู้ของเพิ่นอยู่ได
มันจังหม่องแน่เนาะ
จักอยู่ไสเนาะ
เอาบ่สิงไปนำแล้วเนาะ เฮ็ดได้บ่สิงนี่
มีแต่ ไปส่ง มาเบียดกับบ่ชาลีนี่อยู่นี่ท้า
อยู่เฮือน
อยู่ท่า
ย่างยังข่อยก็เอารถจักรนี่
เออ
นี่ข่อยเอารถจักรไปจุ๊บเจ้าก็ไป
เจ้าก็ไปนำข่อย
เออข่อยก็ขี่รถจักรเจ้าไป
เออ
แม่นแม่น
มา
บ่สิงแน่เราย่างโอ้เจ้าต้องให้บ่สิงย่างก่อนเดี๋ยวเจ้าขี่รถตำลัง
ขี่รถนำกันแน่เนาะบ่สิงเนาะลากฉาบ่เนาะ บ่ขี่บ่
บ่ขี่
ย่านบ่
ย่างเอา มือสำคัญได้มื้อนี้น่ะผิดพลาดบ่ได้ได้มืออย่างอื่นผิดพลาดได้อยู่
บ่ย่างเอามันจังง่าย
มันย่างเอา
นะจังคักมันจังไว
บ่อยากขี่รถอีก
อัดฉามนะรถบ่เอ็นอยู่บ่ต้องย่านดอก
ตีแตกอย่างมันเนาะ
ที่แตกยามันเหมือนรถข่อย
เราบ่หนีไปทางไหนดอกเนาะ
บ่นี้ดอกว่าหยอกว่า
ว่าหยอกว่าหัวกันนะ
แนวเราหนีเราหนีเราฮอดบ่เข้ามาพุ่น
โอ้ยก็เห็นแล้วเห็นเฮาเราบ่ยัง
อืม
เอามาใกล้จ้ะ
แม่นแล้ว ได้ยินเสียงรถนะเขาว่านี่มีส่วนหลายแกรถกันมันสำคัญได้นี่
นี่ว่าเสียงแก่รถปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
บ่ย่างออกมาจากโรงงานใหญ่ย่างออกมาประตูใหญ่
ย่างมาแล้วเห็นรถเลย
แม่มาเบิ่งว่า รถผู้ใดนะ
คือว่ารถบ่เซนว่า
เจ้าต้องว่า รถบ่เซนรถเนาะ
ว่ารถผู้ใดเลยย่างขึ้นมานะ
ย่างคือบ่ย่างตามทางคือย่างโค้งเข้าป่า
โอ้เจ็บท้อง
อ๋อเจ็บท้องย่างโค้งเข้าป่าแล้วออกมานี่
เข้าไปวางแกนอวกาศก่อนเนาะ
แม่ กินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้
ยัง
ยังโอ้
ไปแต่จะเล่าโอ้ย
อืม
มื้อไหนก็ยังบ่ได้กินข้าวโอ้
เป็นได้อยู่คือบ่กินข้าว
เจ้ากินหยังแต่ละมื้อแต่ละวัน
กินกาแฟแล้วก็แล้วเลย
กินกาแฟแล้วก็แล้ว
มันง่ายแท้
โอ้ยอัศจรรย์แท้เจ้านี่
จังซี่บ่อยากเฮ็ดให้เฮ็ด
บ่เปลืองข้าวดอกเนาะ โยเนาะ โยเราว่าข้าวหน้าก็บ่กินเนาะ
บ่เจ็บท้องบ่จ้ะ
บ่เจ็บท้อง
กินกาแฟแล้วก็แล้ว
กินกาแฟ
จังโพแต่กี้เราจึงกินข้าวมื้อเดียวเนาะ
แม่นแม่
กินข้าวคาบเดียวแล้วเลย
อืม
อืม
ເນາະ. ເຂົ້າຄາບດຽວມັນແລ້ວເລີຍ. ອ້າວ ເຮົາກິນຫຼາຍເທື່ອບໍ່ໄດ້ວ່າຊັ້ນ.
ມັນອີ່ມບໍ່ ບໍ່ສິງກິນຫຼາຍເທື່ອນະ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ກິນແລ້ວມັນແໜ້ນນະ.
ກິນຫຼາຍເທື່ອແລ້ວມັນແໜ້ນ.
ກໍເລີຍບໍ່ກິນເນາະ. ພີ່ນາງ ພີ່ດູ
ກິນແລ້ວມັນແໜ້ນເດ້ ກໍເລີຍໄປກິນເຂົ້າໜ້ອຍ.
ເປັນໄປໄດ້ເນາະ ບໍ່ກິນເຂົ້າກໍໄດ້ບາດ.
ບັດນີ້ຍັງຊິໄປຂຸດຈິລໍອີກບໍ່? ຄັນວ່າບໍ່ມີວຽກນຳນີ້.
ບໍ່ໄປແລ້ວນີ້.
ບໍ່ໄປແລ້ວບັດນີ້ເນາະ. ມື້ອື່ນໄປຄືເກົ່າ.
ມື້ອື່ນນີ້ກໍ ໂອ້ຍ ເຂົ້າງານເກົ່າກໍໄດ້.
ເຮົາໄປປັ່ນວຽກເນາະ.
ມີຫຍັງຢູ່ໂຮງງານນະ ຄືມັກໄປແທ້?
ບໍ່ ຂ້ອຍມັນຫຼາຍເດ້ນະ.
ຂວຍມັນຫຼາຍ.
ຂວຍມັນຫຼາຍ.
ຄົນເຂົ້າບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ເນາະ.
ມັນມີຄົນເຂົ້າເນາະ.
ຂວຍຫຼາຍຢູ່ນຳໂຮງງານນະ.
ຫຼາຍຢູ່.
ຂວຍມັນຫຼາຍແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນຄວາມລາວແລ້ວ ຢູ່ໂຮງງານບໍ່ມີໃຜເຂົ້າຂຸດດອກ.
ບໍ່ມີຄົນເຂົ້າເນາະ.
ຄົນບໍ່ໃຫ້ບໍ່ເຈົ້າກັບຄົນເດີນເພິ່ນ?
ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເລີຍ.
ເຈົ້າຖິ່ນ.
ເຫັນເພິ່ນເຫັນຂຸດເພິ່ນແຮ່ງດີໃຈເນາະ. <laughs> ມັນຈັ່ງບໍ່ຂວັດຫຍ້າເພິ່ນ. <laughs> ຂຸດຈິລໍ ຂຸດໃຫ້ເພິ່ນຊື່ໆ ບໍ່ໄດ້ຄ້າບໍ່ໄດ້ຂາຍເລີຍ.
ຕັ້ງເພິ່ນຢາກເດ້.
ເພິ່ນວ່າຢາກແລ້ວຂຸດໃຫ້ເພິ່ນ.
ເພິ່ນຢາກໃຫ້
ແລ້ວເພິ່ນເອົາເຂົ້າໃຫ້ກິນ.
ເພິ່ນຢາກໃຫ້ກໍໃຫ້ວ່າ ບໍ່ໄດ້ກໍເນາະ ອີງຕາມເພິ່ນນະ ວ່າໄດ້ກໍ ແມ່ນ ບໍ່ໄດ້ວ່າຂາຍວ່າຊັ້ນຊະ.
ໂອ້
ເອົາບໍ່ແຊນສັ່ງກໍລາວກໍຊິໄປຂຸດມາໃຫ້ບໍ່ເນາະ.
ບໍ່ແຊນສັ່ງຂຸດໃຫ້ບໍ່? ຮະ ໄດ້ຢູ່ບໍ່ຄັນບໍ່ແສນສັ່ງນີ້?
ສັ່ງນີ້ກໍເພື່ອຊິຮອດ 100 ໂຕ.
ບໍ່ຮອດ 100 ກໍໄດ້ 50 ໂຕເພິ່ນກໍເອົາ.
ເຈົ້າຂາຍເທົ່າໃດບໍ່ສິງ?
100 ໂຕເຈົ້າຊິຂາຍໄດ້ ເອົາ 100 ໂຕເອົາ.
100 ໂຕນີ້ຕໍ່ 40,000 ກີບ.
100 ໂຕ 40,000.
ແມ່ນ.
ຄັນ 40,000 ຕໍ່ຈັກໂຕ?
100 ໂຕຕໍ່ 40,000.
100 ໂຕກິໂລ.
100 ໂຕກິໂລຕໍ່ 40,000 ເງິນ.
ເຄີຍຂາຍໄດ້ນີ້ເນາະ.
ຄັນວ່າບໍ່ຮອດ 100 ແມ່ນບໍ່ໄດ້ຂາຍແມ່ນບໍ່?
ກໍບໍ່ໄດ້ຂາຍ.
ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ຂາຍ? ໄລ່ເງິນບໍ່ເປັນບໍ່?
ຫຼືວ່າເອົາຕາມ
ເອົາຕາມເພິ່ນສັ່ງບໍ່?
ຕາມເປົ້າມະນຸດນະ ວ່າໄດ້ກັນເນາະ. 100 ໂຕຕໍ່ 40,000 ເວົ້າຫຍອກຊື່ດອກ ບໍ່ແຊນນະ ບໍ່ຂຸດມາກໍໄດ້ດອກເນາະ.
ບໍ່ແຊນເນາະ ກິນຈິໂລບໍ່ໄດ້.
ຂ້ອຍຢາກເຮັດ ຂ້ອຍຫາ ຄັນລາວໄດ້ເຮັດນີ້ ຂ້ອຍຢາກ
ເຮັດລະໂງກເດ້ດຽວນີ້ເນາະ ບໍ່ສິງເນາະ.
ຄັນເຮັດນະ
ໃຫ້ຂາຍຜູ້ໃໝ່ກໍຂາຍຜູ້ໃໝ່ຊະເນາະ.
ຄັນເຮັດນີ້ຂ້ອຍຢາກ ຂ້ອຍນະ ເວົ້າຕົງໆເລີຍ. ເຮັດລະໂງກ ຄັກຫຼາຍ.
ຍາມນີ້ມັນກໍຍາກແຫຼະ.
ນ້ຳສຽມເຈົ້າມາໃຊ້ບໍ່ສິງ ຄືຂຸມລຸຍແຄ່ນີ້.
ຂ້ອຍເຫັນເຂົາເຈົ້າຂັບລົດຜ່ານເນາະ ວ່ານີ້ເຕັມຢູ່.
ສຽມແລ້ວກໍຄັກເດ້ເນາະ ເອົາໄມ້ໃຊ້ນີ້ບໍ່ຊິ ສຽມໄມ້ໃຊ້ນີ້.
ເອົາມາແຕ່ໂຮງງານໃຫຍ່.
ເອົາເດ້ ມີຫຍັງ ມີແຕ່ໂຮງງານໃຫຍ່ບັດນີ້.
ມີແຕ່
ແມ່ນໄປຢືມເພິ່ນເດ້.
ເອີ ດ້າມສຽມນີ້ບໍ່ແມ່ນເອົາມາແຕ່ໂຮງງານຈັກອັນນີ້.
ແມ່ນແຫຼະ.
ແມ່ນບໍ່ ບໍ່ສິງ?
ເກັບເອົາມາບໍ່ຈັກ ເກັບເອົາບໍ່?
ນ້ຳນີ້ນະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ໄມ້ກໍບໍ່ດຶດ.
ວານນີ້ຄືວ່າເຮັດໄມ້ຂີ້ລະລາຍນີ້ ເຮັດດ້າມສຽມວານນີ້ ຖິ້ມແລ້ວບໍ່ຕອນນັ້ນ?
ຖິ້ມແລ້ວເດ້.
ຖິ້ມແລ້ວເນາະ. ໂອ້
ດອກທາງບໍ່ສິງແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັດທີນີ້ມີແຕ່ວ່າເຂົາບໍ່ແສນເນາະ ບໍ່ແສນ ບໍ່ແອນ ແມ່ນໄປເອົາທາງຄູບາເພິ່ນເນາະ. ແລ້ວຂ້ອຍກັບບ່າວສາລີນະຊິຂີ່ແມງກະໄຊບ່າວແອນເຂົ້າໄປເຮືອນບ່າວສິງເນາະ.
ຕາຍພຸ້ນ.
ດີດມືຊັ້ນຂ້ອຍກໍຍອມແລ້ວ ຂ້ອຍກໍເນາະ. ໄປຊັ້ນກໍຊິຂໍຈ້ຳໂປ້ກ່ອນເດີ.
ຍ່າງໄປຈ້ະ.
ເອີ
ຍ່າງໄປເລີຍແມ່.
ຍ່າງເມືອກໍໄດ້ດອກ.
ຈອດໄວ້ນີ້ກໍໄດ້ເລີຍບໍ່ແອນ
ເນາະ. ຍ່າງກໍຍ່າງແຫຼະ ຊະເນາະ ບ່າວສາລີເນາະ.
ເລືອກເອົາຕິ ລະຫວ່າງເລືອກ ລະຫວ່າງປະໄວ້ນີ້ກັບໃຫ້ທາງອັນວ່າບ່າວຫວຽດກັບບ່າວສາລີຂີ່ເມືອເຮືອນນີ້ ເອົາເລືອກເອົາ ຈະເອົາຕົວໃດ ເຈົ້າໄດ້ຂີ່ລົດໄປນຳຂ້ອຍ.
ກັບມາມັນຊິບໍ່ເຫັນແຕ່ຮອຍມັນບໍ່?
ແລ້ວແຕ່ເຈົ້າຊິຄິດໄດ້ບັດນີ້.
ຫຼືວ່າເຈົ້າຊິຂີ່ໄປຕາມຫຼັງກໍແລ້ວແຕ່.
ຢ້ານວ່າມາແລ້ວເຫັນແຕ່ຮອຍໄປຫຍັງ
ບໍ່ ກໍບໍ່ເຫັນອີກ ຮອຍກໍມັນບໍ່ໄດ້ເປັນດິນຂີ້ຕົມເດ້.
ເອີ
ບໍ່ເຫຼືອຫຍັງເລີຍ.
ເອີ
ໄມ່ເຫຼືອອະໄລເລີຍ.
ເຂົາຊິດ່າຂ້ອຍພ້ອມໃດ໋ ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນມຶງໂງ່ມາຈອດລົດໄວ້ໃຫ້ກູ ເພິ່ນວ່າ.
<laughs>
ແທ້ເຮົາກໍຫວັງດີ ຢາກໃຫ້ເຂົາຢືມໄປໃຊ້ຊື່ໆ ຄັນວ່າເຂົາຊິຄິດອັນນັ້ນກະບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ບໍ່ສິງເຄີຍຂີ່ບໍ່ ລົດຈັກບໍ່ສິງ?
ໂອ້ ມື້ນະພາລາວຊ້ອນໄປ ລາວ
ກອດແອວ
ກອດແອວຂ້ອຍອັນຕອນຢູ່ເນາະ ວ່າສິງ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນແຫຼະ.
ຄັກຢູ່ບໍ່? ຄັກຢູ່ບໍ່?
ເອີ ຢ້ານບໍ່?
ໃຄກໍຍ່າງຢູ່ບໍ່?
ຢູ່ແບບນີ້ຂອງລາວແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕາມພາສາລາວຫັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ຫຍັງກໍໄປ ບໍ່ຢ້ານບໍ່ ບໍ່ສິງ ໄປຫັ້ນໄປນີ້ບໍ່ຢ້ານບໍ່?
ຕົວນີ້ເອົາຂຶ້ນໄວ້ຢູ່ລົດເນາະ ທ້າຍລົດເນາະ.
ແມ່ນ
ມັນຕິ່ງໂພດ ມັນໜັກໂພດ.
ເອີ ໄວ້ຂີ່ຊົ່ວເບິດໄດ໋ເນາະ ບ່າວສາລີເນາະ. ເອີ ຂ້ອຍກັບບ່າວສາລີພາກັນໄປນັ່ງແຄະກອບແກັບກອບແກັບເບິດຢູ່ຂ້ອຍເຮັດ. ເອີ ຫາຂຸດຈິລໍ ອາຊີບບໍ່ສິງ.
ໜໍ່ໄມ້ເດ້ ໜໍ່ໄມ້ກໍໄດ້ຄືກັນ.
ໜໍ່ໄມ້ເດ້ ບໍ່ມີບໍ່ແຖວນີ້? ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ ໜໍ່ໄມ້ນັ້ນນະ ມີບໍ່?
ມີ ແຕ່ວ່າ
ໄກ
ເພື່ອຍ່າງເດ້.
ເອີ ມີຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າມັນຫັບໄກ.
ເຮົາມີແຕ່ຕັ້ງໃຈແລ້ວບັດນີ້ເນາະ ເພິ່ນມາເຮັດພິທີຫຍັງໃຫ້ແລ້ວກະ ເຮົາກະໃຫ້ຈິດໃຈສະຫງົບ
ຮັບພອນແລ້ວເນາະ.
ເຮົາກໍບໍ່ຕ້ອງ
ມັນລົ້ມທັບນະຄັບ.
ເຮົາກໍປັບປ່ຽນໄປນຳຫັ້ນແຫຼະ ເຫັນວ່າເນາະ. <laughs> ອັນໃດທີ່ວ່ານັ້ນກໍເຮືອນຊານກໍໄປຢູ່ໄປນອນແຫຼະບັດເນາະ.
ຄັນເຈົ້າບໍ່ນອນລະຂ້ອຍຊິມານອນແທນໄດ໋ ບໍ່ສິງເອີຍ.
ຄືວ່ານອນເຮືອນນອນຊານບໍ່ໄດ້ ມັນເປັນຈັ່ງໃດເກາະ ຄືເຫັນບໍ່ຈິດເຮົາຖາມວ່ານອນບໍ່ໄດ້ ມັນເປັນຈັ່ງໃດນອນຢູ່ເຮືອນນະ?
ອອກຮ້ອນບໍ່?
ມັນອອກຮ້ອນອອກລົນເດ້.
ເອີ
ອອກຮ້ອນອອກລົນ.
ມ່ວນ ຊ່ວງນັ້ນອາກາດມັນຮ້ອນບໍ່?
ມ່ວນອາກາດມັນຮ້ອນບໍ່ ບໍ່ສິງ?
ເປັນນຳຂ້ອຍເອົາຜ້າກັງອອກບໍ່ຈັກກັນ.
ເຫຼື້ອມຕາບໍ່?
ມັນເຫຼື້ອມຕາຕິ.
ເຈົ້າ ເປັນນຳຂ້ອຍເອົາຜ້າຕັງອອກບໍ່ຈັກ ຮ້ອນບໍ່?
ສາເຫດທີ່ບໍ່ນອນເຮືອນນີ້ແມ່ນມັນອອກຮ້ອນອອກລົນ ສັ່ນໆເລີຍ.
ມື້ນີ້ແຫຼະ
ມື້ນີ້ແຫຼະມັນຊິເຢັນນະ.
ເຢັນມື້ນີ້
ບໍ່ ເດີ ຂ້ອຍຊິຕາມໃຈເຈົ້າຊະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາທີ່ທາງບ່າວສິງເພິ່ນສະບາຍໃຈເນາະ. ຖ້າວ່າໄດ້ເຮັດພິທີຫຍັງແລ້ວຊີ້ນະ ຢູ່ເຮືອນຊານນະ ຖ້າວ່າເຈົ້າຢາກຂັງ ເຈົ້າກໍຂັງ ຕາມໃຈເຈົ້າ.
ກັບມາມຸງໄວ້ຄືເກົ່າໂລດ.
ຄະແນນວ່າເຈົ້າຢູ່ເຈົ້ານອນນະ ວ່າຊິເຈົ້າຢາກຂັງກໍຂັງໂລດ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເວົ້າໄດ້ຮ້າຍຫຍັງເຈົ້າດອກ ມີແຕ່ວ່າເຈົ້າຢາກເຮັດແນວໃດກໍເຮັດ ຄະແນນວ່າຂັງສະເພາະທີ່ວ່າເຈົ້າຢາກຂັງຫັ້ນແຫຼະ. ແຕ່ວ່າເຄື່ອງເຮືອນຊານກໍຄະແນນວ່າໃຫ້ຢູ່ໃຫ້ນອນເນາະ <laughs> ບໍ່ແມ່ນຊິວ່າໃຫ້ບໍ່ໃຫ້ນອນເນາະ ກໍນອນ ເຈົ້າເຮັດອີ່ຫຍັງແລ້ວ ກໍເຈົ້າກໍຂັງກໍຂັງ ຊິເປັນຫຍັງເນາະ.
ໄປວ່າຊີ້ໂລດ ຄືຄົນບໍ່ມີເຮືອນແທ້ ເຮືອນເດ້ບັກ
ເພິ່ນວ່າເຮົາຢາກໃຫ້ລາວຢູ່ແປນ ກໍເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ນຳເນາະ. ແມ່ນຢູ່ດອກ ເຮົາອອກໄດ້ບັດ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ຫັ້ນນຳລາວເດ້. ມີແຕ່ວ່າແລ້ວແຕ່ຄວາມສະໝັກໃຈລາວຫັ້ນແຫຼະບັດນີ້ ຄະແນນລາວຢູ່ເດ້
ຕາມໃຈຜູ້ຢູ່ນະ
ເນາະ ທຳມະດາເດ້ບໍ່ເນາະ ລາວຢາກຂັງກໍຂັງບັດນີ້ນະ ແລ້ວເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ວ່າຊິໄປງັດໄປມ້າງອີ່ຫຍັງດອກບັດນີ້.
ອິດສະຫຼະລາວເນາະ.
ຕອນນັ້ນເຮົາກໍ ເຮົາເປັນຜູ້ເກັບມ້ຽນເດ້ ຢາກໃຫ້ມັນສະອາດແປນຊື່ໆ ຄືວ່າໄປຢູ່ໄປນອນເຮັດວິທີຫຍັງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເຈົ້າກັບໄປນອນຢູ່ເຮືອນຊານ ກໍເຈົ້າຢາກຂັງກໍຂັງໂລດບັດນີ້ນະ. ແມ່ນ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ. ຢ່າວ່າເຈົ້າມັກຢູ່ແບບນັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ
<laughs> ເອົາວ່າບໍ່ໃຫ້ຂັງ ໂອ້ ລູກແທ້ວ່າ.
ແມ່ນເນາະຕິ.
ລາວຢາກຢູ່ແບບນັ້ນເນາະ ກໍຢ່າລາວແຫຼະ ກໍແລ້ວລາວຢູ່ໄດ້ຈ້ະ. ຂັງກໍຊິເປັນຫຍັງ ຂັງເທົ່າຜັກຕັງຂາດພຸ້ນແຫຼະ.
ຖ້າເກີດວ່າຂັງແລ້ວຜ້າຕັງຂາດ ເຮັດໄດ້ບໍ່ສິງ ບັດນີ້ໄປຫາຊື້ມາຂັງອີກບໍ່?
ມັນຂາດແລ້ວກໍຊິ
ຢາບັດ
ຢາແລ້ວບັດນີ້ເຮັດຈັ່ງໃດຊະເນາະ.
ພັບໄວ້ກໍບໍ່ໄດ້ໃຊ້ດອກບໍ່ສິງເນາະ ເອົາມາຜຶ່ງໃຫ້ມັນໄດ້ໃຊ້ງານໂລດເນາະ.
ໂອ້ ເນາະ ເວົ້າເອງໄປເອງລະບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ພາກັນເວົ້າກັນເອງ ໄປນຳກັນໂລດ.
ພາກັນເວົ້າເອງເອົາເອງລະບາດນີ້.
ບໍ່ສິງຍັງບໍ່ໄດ້ປາກຈັກຄຳບໍ່? ເວົ້ານຳໜຶ່ງກໍບໍ່ສິງຈັກນະ.
ຊຸມຂ້ອຍຊິໄປນິມົນຄູບານີ້ ເຈົ້າຊິໄປນຳບໍ່ ຫຼືວ່າຊິເມືອ
ເຈົ້າຊິໄປນຳເຂົາບໍ່ແຊນບໍ່ ຫຼືວ່າຊິເມືອຖ້າເຮືອນ?
ໄປເລີຍ.
ເມືອຖ້າເຮືອນ.
ເມືອຖ້າເຮືອນກັບຊຸມຂ້ອຍເນາະ.
ເມືອອາບນ້ຳເດີ.
ອາບນ້ຳ.
ໃສ່ສົ້ງຫຼໍ່ໆໄດ໋ມື້ນີ້ນະ.
ແຕ່ງໂຕຫຼໍ່ໆເທ່ໆເລີຍມື້ນີ້.
ໃຫ້ບ່າວສາລີອາບນ້ຳໃຫ້ເດີ.
ຜູກຂີ້ໄຄໃຫ້ເນາະ.
ຜູກຂີ້ໄຄໃຫ້ ໃຫ້ບ່າວຫວຽດນີ້ຖູຕີນໃຫ້.
ໄດ້ເບິດ ໄດ້ເບິດຂ້ອຍນະເນາະ.
ໃກ້ຮອດໂມງຮອດເວລາແລ້ວໄດ໋ເນາະ ເລີ່ມຊິບ່າຍໂມງແລ້ວໄດ໋ນີ້.
ໃກ້ແລ້ວນີ້.
ເພື່ອມາໃຫ້ທາງສິລະວັດເພິ່ນເຮັດກະທົງໃຫ້ ມາຈັດແຕ່ງໃຫ້ນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າທາງບ່າວແອນກໍໄດ້ນິມົນທາງຄູບາເພິ່ນໄວ້ ແລ້ວກໍໄດ້ບອກທາງສິລະວັດເພິ່ນມາໃຫ້ ມາຈັດແຈງໃຫ້ນີ້ແຫຼະ. ເພາະວ່າພວກເຮົານີ້ກໍເຮັດບໍ່ເປັນໄດ໋ ຈັກມີຫຍັງແດ່ຫຍັງແດ່. ອັນນັ້ນສິລະວັດເພິ່ນໜ້າຈະຮູ້ຈັກທຸກຢ່າງເນາະ.
ໂດຍ.
ໄປຊັ້ນ ເຮົາກໍຊິຕຽມຕົວໄປເນາະ.
ໄປເດີ ເດີ.
ໂອ້ ສິງເດີ ຢູ່ກັບເພິ່ນຖ້າເດີ.
ເມືອອາບນ້ຳຖ້າ.
ອາບນ້ຳອາບໃນຖ້າເດີ. ຄາວດຽວໄດ້ ຈຶ່ງຄ່ອຍໄປ ຄາວດຽວໄດ້ນີ້ນະ.
ຮຸກອັນໝາກຄໍແລນຄັກໆ ເໝືອນມີກິນ.
ຄໍແລນ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຊິໃຫ້ທັງບ່າວ
ພ້ອມບໍ່?
ບ່າວສາລີ
ແມ່ນ.
ຂັບລົດເມືອຖ້າຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ.
ໃຫ້ໝວກກັນນັອກເຈົ້ານີ້ ຂ້ອຍບໍ່ເອົາເດ້.
ຈະບໍ່ເອົາບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່
ບໍ່ເອົາເດັດຂາດເລີຍ.
ໂອ້ ຖິ້ມລົງໜອງນ້ຳ.
ເອົາແຕ່ລົດ ເອົາແຕ່ລົດຈັກ.
ມັນມີກິນນະ.
ໄປ ບ່າວສິງເຮົາ ເມືອບາດນີ້ ເມືອຖ້າຢູ່ເຮືອນພຸ້ນແຫຼະ. ໄປ ເມືອຫາອາບນ້ຳອາບໃນຖ້າທາງຍາພໍ່ເພິ່ນມາສູດລົດນ້ຳມົນ. ໄປ ທາງຄູບາພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼືວ່າຫຼວງພໍ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ທາງເຮົາກໍຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ເດີນທາງກໍໄປພຸ້ນແຫຼະ. ກໍມີແຕ່ວ່າບ່າວສາລີດູແລເພິ່ນດີໆເດີ. ມື້ວັນພິເສດໄດ໋
ຂ້ອຍຊິອັນລັອກປະຕູຮົ້ວໄວ້ມື້ນີ້.
ໄປອອກອະ
ຂັງນັ່ງຕິດນັ້ນຕ່າງປະຕູເຮືອນລະໄວ້ໂລດມື້ນີ້. <laughs> ວ່າລະຫົວກໍຍິ້ມຢູ່ເດ້ ບໍ່ຊິງນີ້ເດ້.
ຍິ້ມດີກວ່າ ເວົ້າຫົວກໍໄດ້ເນາະ.
ເມື່ອຍ
ເມື່ອຍ
ເມື່ອຍ.
ຂີ່ລົດຈັກເມືອນຳກັນນີ້.
ເມື່ອຍເດ້ ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເນາະ.
ຍັງເນາະ
ມີແຕ່ກິນກາເຟກັບໝີ່ເນາະ.
ມີແຕ່ວ່າເມື່ອຍ ບໍ່ກິນເຂົ້ານ້ຳ ກິນເຂົ້າເດ້.
ແມ່ນ ໄປ ໄປ ບໍ່ຊິງໄປ.
ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍຈົບຄລິບໄປກ່ອນ.
ໄປ ພີ່ນ້ອງເນາະ ມີແຕ່ວ່າຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ລຳລາໄປກ່ອນເນາະ. ສຳບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ສຳບາຍດີ.
ອັນເໝາະສົມແລ້ວໃດ ເວົ້າງ່າຍໆກໍໄດ້ ກໍເຮົາ